สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ TOUKENSOGOOD นั่นเองอยู่กับผม ผู้ดำเนินรายการการวิเคราะห์ข่าวการอ่านข่าวนะครับ มารุตนั่นเองนะครับผมวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเด็กแรกเกิดนะครับ มีสิทธิ์มีคุณสมบัติอะไรถึงจะได้สิทธิ์เงินอุดหนุนยังไงเป็นยังไง ก่อนอื่นกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ แล้วเราไปเจาะข่าวกันครับส่องปฏิทินนะครับ จ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเข้าวันไหน พร้อมเปิดคุณสมบัติใครบ้างที่จะได้เงินอุดหนุนเดือนละ หกร้อย บาทบ้างอ้าวป้าป้าป้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ โทษนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติจัดสวัสดิการการเงินอุดหนุนให้แก่เด็กแรกเกิด ในครัวเรือนยากจนหรือครัวเรือนที่มีความเสี่ยงยากจน โดยให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองนำเด็กเข้าสู่ระบบบริการของรัฐเพื่อให้เด็กได้รับการดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย โดยแรกเริ่มกลุ่มเป้าหมายคือเด็กนะฮะที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนั่นเอง ในครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาทต่อคนต่อปี ซึ่งเด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ นะครับ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนนะครับ เดือนละ สี่ร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับผม เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ต่อมามติครม.ได้ขยายเวลาการให้เงินอุดหนุน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ สาม ปี และเพิ่มวงเงินให้เป็น สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และปัจจุบันได้ขยายอายุเด็กไปจนถึง หก ปี และขยายฐานกลุ่มเป้าหมายให้เป็นรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อ หนึ่ง ปีต่อปีนะครับ ด้านวิลาวัณย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนี้อยู่ และกรมบัญชีกลางทำหน้าที่จ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ ตามข้อมูลที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนที่ส่งมายังกรมบัญชีกลางนั่นเองครับผม โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมบัญชีกลางจึงได้จัดทำปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดดังนี้นะครับ มกราคม สองห้าหกสาม โอนเงินวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม โอนเงินวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พฤษภาสองห้าหกสาม โทษนะครับ เมษาเอ้ยมีนาคมโอนเงินวันอังคารที่เจ็ดมีนาคม เมษายนโอนเงินวันศุกร์ที่สิบ เมษายน พฤษภาคมสองห้าหกสามโอนเงินวันศุกร์ที่แปดพฤษภาคม มิถุนายนโอนเงินวันพุธที่สิบมิถุนายน กรกฎาคมโอนเงินวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคม สิงหาคม สองห้าหกสามเช่นกันโอนเงินวันจันทร์ที่สิบสิงหาคมส่วนกันยายนสองห้าหกสามโอนเงินวันพฤหัสบดีนะครับที่สิบกันยายนเช่นกันครับทั้งนี้การจ่ายเงินนั้นจะโอนตรงเข้าบัญชีผู้มีสิทธิรับเงินซึ่งได้แจ้งไว้กับหน่วยงานที่ลงทะเบียนนั่นเองนะครับตั้งแต่ปีสองห้าห้าแปดรัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินโครงการเงินอุดหนุนบุตรและเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดซึ่งเป็นการช่วยเหลือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดในครอบครัวที่มีรายได้น้อยนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงเด็กอายุหกปีโดยผู้ที่จะลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนและก็แยกเป็นหนึ่งนะครับคุณสมบัติเด็กแรกเกิดได้แก่มีสัญชาติไทยซึ่งพ่อแม่มีสัญชาติไทยหรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทยต้องเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นต้นไปจนมีอายุครบหกปีอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน และสองคุณสมบัติผู้ปกครองคือมีสัญชาติไทยเป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะและเด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วยที่สำคัญคืออยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยคือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อหนึ่งปี โดยพ่อแม่จะต้องลงทะเบียนนะครับในพื้นที่ที่เด็กเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงหากอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ต้องลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตต่างๆหากอาศัยอยู่ที่เมืองพัทยาสามารถลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ขณะที่ส่วนภูมิภาคหรือต่างจังหวัดสามารถลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนั่นเองครับผม เมื่อลงทะเบียนและผ่านกระบวนการต่างๆแล้วสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิสวัสดิการได้ที่เว็บไซต์อันนี้เลยฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้และวงกลมให้นะครับโดยต้องระบุข้อมูลสองส่วนคือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองที่สำคัญมากครับ ของผู้ลงทะเบียนและเลขบัตรประจำตัวของเด็กแรกเกิด ก็จะขึ้นข้อมูลว่าได้รับเงินหรือไม่ได้นั่นเองนะครับนี่ครับเว็บไซต์นะฮะผมวงกลมไว้นะฮะจำไว้ดีๆนะครับอาจจะเป็นภาษาอังกฤษอาจจะจำยากหน่อยนะฮะไม่ใช่ภาษาไทยเหมือนเราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยาหรือเงินธกสหรือเปราะบางอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ยินดีด้วยกับเด็กแรกเกิดนะครับ เงินอาจจะน้อยนิด แต่มันก็สามารถช่วยซื้อแพมเพิร์สซื้อนมได้บ้างนะครับ ยังไงก็ขอให้รัฐบาลหรือโครงการนี้จ่ายให้จริงๆนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อยจริงๆ เงินแค่นี้สามารถช่วยเขาได้ครับ ก็นี่ฮะข่าวคราวดีๆ เอามาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ข้อมูลดีๆ ข่าวแบบนี้ นะฮะฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นข่าวที่ข้อมูลดีมีประโยชน์ต่อทุกคน นะฮะผมก็จะนำมาฝากนำมาอ่านนำมาบอกเล่าเรื่อยๆนะครับ มีอะไรสิ่งดีๆ มาบอกกล่าวกัน อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าลืมนะครับมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ และก็ทิ้งท้ายอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ TOUKENSOGOOD สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน ผมมารุต สวัสดีครับ